เหมือนกับดวงคุณและดวงเขาเนี่ยนะ มันมีอะไรสมพงษ์กันหลายอย่างเท่าที่เห็นนะ เหมือนกับพลังงานของความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็น Devil ก็จริงอะแต่ Devil เนี่ยถ้าเราอ่านดีๆอะมันก็มีด้านดีก็คือความรู้สึกมันผูกพันแล้วก็เชื่อมโยงกัน ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นในรูปแบบไหนจะรู้จักพูดคุยหรือมีสถานะกันแล้วอะความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ strong นะ ในวันที่ตัวเขาอะรู้สึกมืดมน รู้สึกมีปัญหาในชีวิต ไม่อยากไปต่อ ไม่อยากคิดอะไรเยอะๆ ด้วยความ <coughs> เก่งและแกร่งของคุณอะด้วยไพ่ Strength อะคุณไปดึงเขาจากจุดนั้นขึ้นมา แล้วด้วยพลังงานของเขาอะเหมือนกับเขาขาด ขาดสิ่งนี้ และการจะได้สิ่งนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะจูนกับเขาติดนะ มันจะต้องเป็นพลังงานของคุณเท่านั้นน่ะ คุณอาจจะมีเซนส์หรือไซน์บางอย่างว่าคุณจะต้องช่วยเหลือเขาให้เขาหลุดขึ้นมาด้วยความเด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาดของคุณน่ะ คนคนนี้เขามีความรู้สึกผูกพันกับคุณตั้งแต่แรกเจอ เขาไม่เคยที่จะเป็นแบบนี้กับใครเลย ต่อให้ชีวิตเขาจะแย่ขนาดไหน เขาก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวของเขา หรือถ้าเขาจะแย่เขาก็ปล่อยให้มันแย่ไปเลย แต่ด้วยตัวของคุณน่ะทำให้เขามองถึงว่าคุณเป็นคนที่มี passion มีแรง มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เขาเกิดประกายความคิด แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจ หลายครั้งที่เขามองคุณแล้วเขาก็เกิดอาการของความปลื้มอ่ะ คนคนหนึ่งอ่ะ ซึ่งดูแล้วเหมือนคนธรรมดาแต่โคตรพิเศษสำหรับเขาอ่ะ เขามองว่าคุณเป็นสองคนในร่างเดียวกัน บางครั้งคุณก็แลเอาแต่ใจ แต่บางครั้งคุณก็เป็นคนที่พูดจาอะไรก็แล้วแต่ มันเหมือนกับไปให้กำลังใจเขาอะกับคนคนหนึ่งอะซึ่งคุณก็ไม่กล้าที่จะไปสอนเขาหรอก แต่คำพูดของคุณอะมันไปส่งผลต่อใจของเขาในหลายครั้ง แล้วตัวคุณก็มองว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะคนคนนี้เขามีความมีอีโก้ค่อนข้างมาก แล้วคุณก็ไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้น เขาจะเอาตัวคุณไปคิดในเรื่องของคำพูดไม่น่าใช่ แต่ถ้าดูตามหน้าไพ่แล้วอะหลายครั้งที่เวลาเขามีปัญหา พอเขานึกถึงคำพูดของคุณหรือเอ่อเห็นใบหน้าของคุณลอยๆมา เขาก็รู้สึกว่าเขามีทางออกนะ และก็ทำให้เขาอะอมยิ้มได้หลายต่อหลายครั้ง คนคนนี้อาจจะไม่ได้ยิ้มมาประมาณ แปดถึงเก้า ปีแล้ว พอเวลาเจอคุณอะอดที่จะยิ้มแล้วก็มีความสุขไม่ได้ แม้กระทั่งเวลาที่อยู่คนเดียวอะเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะ King of Pentacles เขาอาจจะรักน้องหมา มีแค่น้องหมาแล้วก็เขาเวลาเขาทำงานเสร็จเขาอยู่ในห้องของเขาแค่เนี้ย นี่คือความสุขของเขาละ